สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนะครับ เป็นงวดนะครับของ งวดแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากที่เราลุ้น ผลของหวยรัฐบาลไทยนะครับเราก็มาต่อ กันที่ลาวพัฒนากันต่อรอบเย็นนะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่หนึ่งนะครับของเดือนสิบเอ็ดนะครับเรามาสรุปผล ของวันที่สามสิบนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่หกและก็เจ็ดนะครับฟันไปที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับผลนะครับ เก้าสองสี่ศูนย์เก้านะครับ ก็ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่เก้าหลักร้อยบนและก็หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็มาที่สองหลักสิบบนนะครับมาสองตัวนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับถึงแม้ว่าสูตร เด่นสองตัวนะครับจะหลุดนะครับแต่ว่าเด่นสามตัวของสูตรหลักก็ยังเดินต่อนะครับ มาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่นสองตัวนะครับคำนวณในที่สองและก็เจ็ดนะครับฟันไปที่สองนะครับ ผลนะครับเก้าสองสี่ศูนย์เก้านะครับก็เข้ามาที่สองหลักสิบบนนะครับมาตัว ที่เน้นไว้ให้นะครับ ก็สลับสูตรใหม่นะครับก็ถือว่าแนวทางของลาวพัฒนานะครับกลับมาเดินต่อนะครับถึงแม้ว่าจะเข้าแค่รูดสองนะครับ หลักสิบบนนะครับแล้วก็เข้าเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ถือว่าแนวทางยังกลับมาเดินต่อนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางนะครับให้นำไปใช้เป็นรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะสองตัวสามตัวตามที่ผมวิเคราะห์ไปให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวัน ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับงวดต้นเดือนนะครับ ของลาวพัฒนานะครับ เด่นสองตัวนะครับคำนวณในที่เจ็ดและก็แปดนะครับสูตรฟันไปที่แปด ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับชุดคู่แปดนะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แล้วก็แปด เจ็ด ชุดสามตัว สี่ แปด สอง ห้า แปด สอง และก็แปด แปด หนึ่งนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ คำนวณที่ห้า แปด และก็หนึ่งนะครับ สำหรับชุดสองตัวสูตรฟันไปที่แปด หนึ่ง แล้วก็แปด สอง ชุดคู่เจ็ดนะครับก็เจ็ด หนึ่งและก็เจ็ด สองนะครับสี่ชุดหลักนะครับมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด สองนะครับ ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ห้า แปด สอง สำหรับเด่นสองตัวนะครับเจ็ดและก็แปดนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับตัวชนคือแปดนะครับ ตัวชนนะครับมาชนกับตัวเน้นตัวฟันนะครับของเด่นสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับให้เน้นวิ่งรูดไปที่แปดได้เลยนะครับถ้าในกรณีที่ชนกระเด่นสามตัวนะครับ ในสูตรย่อยนะครับก็ติดในหลายสูตรนะครับสำหรับแปดนะครับแต่ในส่วนของเจ็ดก็มีติดเช่นเดียวกันนะครับแต่ ในหลายๆสูตรนะครับจะชี้ไปที่แปดนะครับก็เน้นวิ่งรูดแปดรองเจ็ดนะครับสำหรับสูตรหลัก สำหรับชุดสองตัวนะครับผมชอบไปที่แปดหนึ่งและก็แปดสองนะครับตามสูตรฟันไว้เช่นเดียวกันนะครับ และก็ชุดรองนะครับให้รองไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ ชุดสามตัวผมชอบไปที่ห้าแปดสอง ตามสูตรฟันไว้เช่นเดิมนะครับและก็รองไปให้เพื่อนๆรองชุดสี่แปดสองไว้ด้วยนะครับ ชุดนี้ในหลายสูตรนะครับชนกันทั้งสามตัวนะครับทั้งสี่ทั้งแปดและก็สองนะครับ ในส่วนของชุด ที่ผมให้เน้นนะครับก็ชน ในหลายสูตรนะครับมีติดทั้งสามตัวนะครับทั้งห้าทั้งแปดทั้งสองนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่ห้าแปดสองนะครับและก็รองไปที่สี่แปดสองสำหรับ ชุดสามตัวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากในงวดวันที่สามสิบตุลาคมนะครับพลาดไปสำหรับเด่นสองตัวนะครับ แต่เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ยัง ถือว่าเดินต่อเนื่องนะครับในงวดที่สามสิบเข้ามาที่สองและก็เก้านะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับผมชอบนะครับไปที่แปดตามตัวชนนะครับ และก็ให้รองไปที่หนึ่ง และก็ลองไปที่ห้านะครับตามลำดับนะครับแต่ต้องย้ำนะครับถึงแม้ว่าห้านะครับ ในสูตรย่อยนะครับจะไม่มี ชนในหลายสูตรนะครับอาจจะ ชนแค่สูตรสองสูตรนะครับแต่ก็ยังให้ระวังไว้เช่นเดิมนะครับ อาจจะหมายเป็นคู่สองตัวเจ็ดห้าแปดห้านะครับเพราะว่าในชุดสองตัวเรามีนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับอยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็แปดนะครับก็จะอยู่ใน ตัวชนนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้งสามตัวนะครับยังไงให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะวิเคราะห์ตามสูตรนะครับก็เน้นไปที่แปดรองหนึ่งนะครับ และก็รองไปที่ห้าตามลำดับนะครับสำหรับสูตรหลัก เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมคำนวณไปที่สองและก็ศูนย์นะครับสูตรฟันไปที่สองนะครับ คู่สามตัวสองตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับเจ็ดกับแปดสูตรหลักนะครับแล้วก็เด่นสูตรใหม่นะครับคือสองกับศูนย์ มาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้ที่เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดสองศูนย์และก็แปดสองศูนย์นะครับ คู่สองตัวนะครับเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ แปดสองและก็แปดศูนย์ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ เจ็ด แปด สองนะครับแล้วก็เจ็ดสอง แปดสอง นะครับ ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมสำหรับชุดคู่จับวินนะครับชุดเน้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตาม ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับก็ลองนำไปพิจารณานะครับ ก็ต้องย้ำเช่นเดิมว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับต้องย้ำและให้คำเตือนกันก่อนนะครับ ทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ สำหรับสองและก็ศูนย์นะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่สองตามตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยนะครับ จะชนไปที่สองนะครับมากกว่าศูนย์นะครับ ศูนย์จะติดอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ สูตรแล้วก็ ในส่วนของสองนะครับจะติด สามสี่ สูตรนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่สองรองศูนย์นะครับสำหรับ สูตรใหม่นะครับเน้นวิ่งรูดสองรองไปที่ศูนย์นะครับสำหรับชุดสามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันไว้เช่นเดียวกันนะครับ เจ็ด แปด สอง เจ็ด สอง แล้วก็แปด สองนะครับผมจะชอบชุดที่มีสองนะครับ มีโอกาสนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เจ็ด สอง แปด สอง นะครับจะมาชนกับ ในสี่ชุดหลักของ สูตรหลักนะครับ เจ็ด สอง แปด สอง นะครับเพราะฉะนั้นสองชุดนี้มีโอกาสมานะครับ ก็ถ้าวิเคราะห์ตามสูตรนะครับ แต่ตัวเน้นตัวฟันนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองนะครับต้องย้ำนะครับว่าสิบชุดในสูตรหลักนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสิบชุดนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ ผมครับผมคัดมาแล้วนะครับจาก ทั้งหมด ในเลขชุดสองตัวหนึ่งร้อยตัวนะครับก็คัดให้เหลือสิบชุดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีกำลังนะครับก็นำไปใช้ทั้งสิบชุดก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นสี่ชุดหลักแล้วก็มาเน้นตามที่ผมวิเคราะห์ไปให้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลัง มีกำลังนะครับในการนำไปใช้น้อยนะครับก็เน้นตามที่ผมฟันไว้ให้ได้เลยนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าความเสี่ยงมันก็จะ มากตามตัวเลขนะครับที่เรานำไปใช้นะครับ ก็ต้องย้ำว่าให้เน้นวิ่งรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะสองตัวสามตัวนะครับการนำไปใช้เป็นรูดสิบเก้าประตูนะครับ ความเสี่ยงนะครับก็จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทั้งลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับ แนวทางทั้งสองสูตรนะครับสรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับงวดประเดิมงวดวัน ที่หนึ่งนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับงวดแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับเดินต่อ ทั้งสองสูตรนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่สองติดต่อกันหรือเปล่านะครับหลังจาก เดินมายี่สิบงวดติดนะครับแล้วก็มาหลุดสองงวดแล้วก็มาเดินอ่าหกงวดติดนะครับแล้วก็มาหลุด ในงวดก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งมาใน มาเดินนะครับกลับมาเดินต่อในงวดวันที่สามสิบนะครับก็เรามาลุ้น กันในช่วงเย็นนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่สองติดต่อกันหรือเปล่านะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe คลิปให้ทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบ แนวทางหวยหุ้นนะครับผมเปิด ได้เปิดกลุ่มแนวทางหวยหุ้นนะครับ เป็นกลุ่มฟรีนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้าไปรับชมแนวทางหวยหุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับปังๆเฮงๆด้วยนะครับกับแนวทางของลาวพัฒนาประจำงวดต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะครับ กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ